สามหมื่นหกพัน โลนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มีกล้องถอยนะคะ ก็ช่วงล่างโครงสร้างเดิมๆนะคะ สภาพดีมากนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ มีทั้ง Voice Control แล้วก็ Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะสำหรับใครที่อยากได้ตัว Z นะคะกำลังมองหาอยู่ก็คือแนะนำเลยนะคะ สวยๆเลยกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Hi-Lander ตัว Z ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้สปอยนิดนึงว่าไม่น้อยมากนะคะ นี่กระจังหน้านะคะ เนียนๆเลยสวยๆนะคะ อันนี้มีที่แต่งอะไรอย่างงี้ไหมด้วยนะคะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะอ่าคันนี้ได้แม็กอลอยเดิมๆนะคะ จากโรงงานสวยๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีคิ้วกันสาดได้ด้วย แล้วก็ มีอันนี้เลยนะคะ ตามสเต็ปของมันนะคะ ยกสูงเผื่อใครแบบว่าขึ้นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์กันก่อนนะคะ นี่นี่รถเดิมเดิมเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลิ้นเริ่มรัวละอ่าแล้วก็นี่นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลยคันนี้เดิมๆเลยนะคะอะไหล่เดิมจากโรงงานนะคะ ใช้งานน้อยมากเลยใครได้ไปหนูบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ มา ติเหมือนเหมือนเดิมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังกันก่อนนะคะ เหมือนกันเลยนะคะรอยองรอยอาคือครบนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะแอร์หลังมีมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยเข้าไปข้างในได้ มีแอร์หลังมาด้วยเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะในด้านนี้สวยๆนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ จากที่หนูเดินดูก็คือเนียนทั้งคันเลยนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมา มีกล้องถอยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนมีไม้ด้วยนะคะยางอะไหล่มีมาให้นะ แล้วก็ช่วงล่างโครงสร้างเดิมๆนะคะ สภาพดีนะคะแม็กไลเนอร์โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเหมือนกันเลยนะคะ สภาพดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเป็นอะไหล่เดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยสวยๆเลยนะคะใครอยากได้รถสวยๆเดิมๆไม่ย้อมแมว ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่เคยชนไม่จมน้ำมาที่นี่เลยนะคะเสน่ห์รถบ้านเลยเลยเลย <laughs> มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อ่า กันต่อนะคะ สวยๆเลยนะ เวลาพี่ๆไปดูรถเนาะก็จะดูกันตรงนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวหนูเก็บตรงนี้นิดนิดนึง อ่า โอ้โหน่ะแล้วก็นี่นะคะชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่มีให้ครบเลย แม่ลงแม่แรงนะคะ แม่แรง แม่แรงก็ตอนเย็นนะคะ ภาษาเหนือปะเราไปด้านหน้ากันนะคะ อ่าคันนี้สวยมาก ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ อย่าลืมนึกถึงเสน่ห์รถบ้าน นี่เลย เดิมๆจากโรงงานนะคะ ซอกประตูน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆไม่มีรอยแกะเลยนะคะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานพวกรอยตรงรอยแต้มจากโรงงานคืออยู่ครบนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยสภาพดีนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ภายในกว้างๆเลยนั่งสบายสบายเลยนะคะคันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะนี่บลูทูธอยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction มีทั้ง voice control แล้วก็ cruise control มาให้ด้วยนะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ มีที่เก็บของเยอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอุ้ยตรงนี้ก็มีที่ที่เก็บของด้วยอะ่ะเปิดนิดนึงอ่านี่เลยนะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลยใครไม่เข้าใจก็มาอ่านได้นะคะ ด้านบนนะคะเนียนๆเลยอุ้ยมีลำโพงด้วยอ่ะระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้คือติดทุกจุดเลยนะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีกระจก ตรงนี้นะคะ กระจกสองหน้าทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งฝั่งนี้นะคะ ฝั่งคนซ้อนอ่าแล้วก็เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อย่างที่หนูบอกว่ามันน้อยมากเลยนะคะ ทุกคนเลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน โลนะคะ ไมล์แท้นะคะ น้อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ทุกคนสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆอะไหล่เดิมจากโรงงานนะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยแผ่นเพจนี้เลยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ มีแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ แล้วก็ใครอยากได้รถสวยๆไม่ย้อมแมวตรงปกนะคะ มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทางเพจเข้ามาเอาไปเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลด สามหมื่น บาทเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ
รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทางเพจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตา มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง บ๊ายบาย